แข็งค่าขึ้นนะคะ รัฐบาลออกมาแสดงความเป็นห่วงต่อนโยบายดอกเบี้ยของแบงก์ชาติ แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่เข้าไปแทรกแซงค่ะ
ไปอยู่ในระบบซึ่ง
นายกิติรัตน์ ณระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า
ถ้าสมมติว่า ก็คือเป็นภาวะที่เรียกว่าเงินท่วมระบบ การที่แบงก์ชาติประเทศไทยจะช่วยดูแลดึงเงินออกนั้นเป็นหน้าที่ที่สำนักงานรัฐอยู่นะครับ
รัฐบาลมีความเป็นห่วงสถานการณ์เงินบาทแข็งค่าจึงส่งสัญญาณให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในประเทศที่ยังสูงอยู่
แต่อย่างที่ผมย้ำว่าท่านแทนผู้ที่
เพื่อป้องกันเงินทุนไหลเข้ากดดันเงินบาทแข็งค่าขึ้นอีก
ถือธนบัตรไม่แทนแล้วส่งเงินเข้ามาให้ธนาคารประเทศไทย
ส่วนการทำหนังสือถึงฝ่ายบริหารธนาคารแห่งประเทศไทย
นำไปเก็บรักษาไว้เนี่ย ตรงนั้นก็มีดอกเบี้ย
นายกิติรัตน์ชี้แจงว่าไม่ใช่การเข้าไปแทรกแซงแต่ต้องการให้พิจารณาผลขาดทุนที่เพิ่มขึ้น
เกิน 100,000 ล้านบาท แล้วก็ไม่ใช่เป็นการเกิดขึ้นเฉพาะปีนี้ 55 นะครับในปีก่อนนั้นก็มีผลขาดทุน
รวมทั้งการดำเนินนโยบายการเงินที่ควรตระหนักถึงนโยบายของรัฐบาลด้วย
เกินน้อยกว่านี้
แต่หากยังใช้นโยบายเดิมก็ต้องชี้แจงได้ถึงผลดีผลเสีย
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คณะกรรมการธนาคารประเทศไทยซึ่งเป็นคนกำหนด
รวมถึงระยะเวลาดำเนินการและวงเงินที่จะดูแลให้ชัดเจน
ดูแลการกำกับนโยบายทั่วไปของธนาคาร
ซึ่งหากมีอะไรผิดพลาดธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ
การที่คณะกรรมการนโยบายการเงิน ซึ่งก็มีหน้าที่ในการกำหนดอัตราดอกเบี้ย
ทางด้านนายธีระชัย ภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
สำนักงาน ผู้สื่อข่าวสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจ
ระบุภาระขาดทุนของธนาคารแห่งประเทศไทยจากอัตราแลกเปลี่ยนถือเป็นเรื่องปกติ
ย้ำในเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับที่คุณกิติรัตน์เนี่ยพอรับฟังแล้วเนี่ยก็เลยรีบไปจัดงาน
อีกทั้งไม่ได้เป็นภาระของประชาชนเนื่องจากไม่ใช่หนี้สาธารณะที่อยู่ในบัญชีงบประมาณของประเทศ
นะครับแล้วเวลานี้ก็มีข้อสรุปนะครับ ว่าเข้า
ส่วนการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงแม้จะช่วยลดผลกระทบได้ แต่จะมีผลข้างเคียงมาก โดยเฉพาะปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือน และภาวะฟองสบู่ อย่างไรก็ตามค่ะยังเชื่อว่ามีอีกหลายเครื่องมืออาทิ การเพิ่มภาษีเงินที่ไหลเข้ามาลงทุนในประเทศ และหันไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นค่ะ